สวัสดีทุกคนนะครับ ผมศิลปินใหม่ครับ NONT TANONT ครับ สวัสดีครับ ดีใจมากเลยนะครับ ได้ออกมาจากบรรยากาศการซ้อมคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองบ้างนะครับ เป็นไงกันบ้างยังไหวอยู่หรือเปล่า ได้ข่าวว่าพวกคุณนี่เจอไปหลายศิลปินแล้วนะ สองสำหรับผมคือหลายนะครับ เพราะไม่ใช่แค่วงเดียวนะครับ เมื่อกี้นี่คุณเจอน้องปัน เปิดมาด้วยน้องปันเลยนักกล้ามแห่งวงการเพลงนะครับ ชอบมากชอบมากเป็นยังไงบ้างเมากล้ามกันหรือเปล่า เอะอะเขาเช็ดเหงื่อเช็ดตาตลอดเวลา ทีมงานก็ไม่รู้จักหาผ้าเช็ดเหงื่ออะไรให้น้องเช็ดเอาเสื้อตัวเองเช็ดตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ นอกเหนือจากนี้เรามีพี่ๆแทททูด้วย แล้วก็ตอนนี้นี่อีกอย่างหนึ่งท้ายสุดนะครับด้วยความที่วงของผมเนี่ยเล่นดึกไม่ได้นะครับ เพราะว่าทางบ้านไม่ให้นอนดึกนะครับ เราก็เลยได้นำตัวฝรั่งภูแลนะครับ มาเล่นปิดในวันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวเนี่ยคุณเล่นกับผมเนี่ย ถนอมแรงไว้ให้เขาเพราะเขาเตรียมมุกมาเยอะมาก วันนี้นี่เตรียมจะตลกเลยหลายๆคนยังงงฝรั่งภูแลคืออะไรนะครับ ให้นึกถึงรถสปอร์ตที่เป็นท้ายคูเป้นะครับ คันเล็กๆนะครับ เป็นฝรั่งประมาณนั้นนะครับ ถ้าซูมใกล้เราจะดูเขาตัวใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเจอเขาได้แน่นอนแน่นอนนะครับ วันนี้ยังไหวกันอยู่หรือเปล่า นี่คือคอนเสิร์ตที่โซเอากันไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ตัวผมเนี่ยมีหลายเพลงมากที่อยากจะเล่น เพราะนั้นหลังจากนี้ผมจะพูดน้อยมาก ขออภัยด้วยที่ใครตั้งใจจะมาฟังผมพูดนะครับ เรามีศิลปินอื่นด้วยนะครับ มันไม่ใช่งานเดี่ยวเราเองนะครับ เพราะนั้น กติกาอยู่ผมง่ายมาก ร้องได้ร้องตาม ถ้าร้องไม่ได้ พยายามนะครับ การดูคอนเสิร์ตเป็นการสื่อสารสองทาง แล้วก็หวังว่าทุกคนจะร้องไปด้วยกันกับพวกเราถ้างั้นเราเริ่มอุ่นเครื่องกันด้วยเพลงหนึ่งไหม โอเค ผมเล่นเพลงนี้ก็ได้ สนุกกันหรือเปล่า ยอมรับเลยว่าการไปเดินตรงนั้นนะครับ ฟังลำบากมากนะครับ นอกเหนือจากเราต้องกองคนที่ร้องเพี้ยนแล้วนะครับ เราต้องกองคนที่ร้องไม่ตรงแล้วนะครับ เราต้องกองดนตรีที่มันสะท้อนไปด้วยนะครับ ผมร้องตรงไหมครับเมื่อกี้ จริงเหรอ แสดงว่าน้องคนนั้นร้องเหลื่อมใช่ไหม เกือบเชื่อแล้วนะ แต่พวกคุณสนุกดี แล้วก็ผมยินดีอย่างยิ่งเลยที่จะแจ้งให้ทราบว่านะครับ แถวหลังนะครับ ถ้าเดินกรุณาก้มสักนิดหนึ่งนะครับ คนอื่นก็จ่ายตังค์มาเท่าคุณนะครับ ชอบมาก เดินเอาซะที่นั่งหลังตรงนั้นเหมือนแม่ค้าเลยนะครับรอคุณแวะซื้อของนะครับ ก้มลงสักนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องขยันเดินมากก็ได้นะครับ อันนี้เขาฝากบอกมาไม่ใช่มาจากผม อันนี้เขาฝากบอกมา เดี๋ยวตอนเพราะว่าอย่างผมเนี่ยพวกคุณยังพอเห็นบ้าง เห็นช่วงหัวบ้าง แต่เดี๋ยวถ้า คุณ ถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนผมฝรั่งภูแลคนนี้ขึ้นมาแล้วก็ บางท่านอาจจะต้องเริ่มยืดคอนะครับ เพราะว่าน้องเป็นฝรั่ง compact นะครับ เป็นไซส์แบบ compact เลยเพราะนั้นเดี๋ยวเตรียมกรี๊ดเลยเขาจะมีมุกมาหว่านล้อมคุณฮาฮาเยอะมากเมื่อกี้ผมได้ยินเขาซ้อมแล้ว มุกเยอะมากคนนี้ พร้อมที่จะแบบ ตลกแล้ว ผมก็ยอมรับผมมีส่วนในส่วนนี้นะครับ แต่นอกจากนั้นฝากเชียร์เพื่อนผมด้วยนะครับวันนี้แฟนคลับของเจฟซาเตอร์มาเยอะนะ Be quiet เต็มตัวเลย ไม่รู้เป็นบ้าอะไรมาคอนเสิร์ตแล้วมาสั่งให้คนอื่นเงียบตลกมาก และ ก่อนอื่นต้องบอกว่าขอบคุณคนดูจริงๆทุกคนนะครับที่เดินทางมาเจอกันแล้วก็นี่คือสีหน้าของผู้ชนะที่สามารถกดบัตร Move On ในรอบนี้ได้ขอบคุณมากจริงๆนะครับ เขาบอกว่า 90% ของคนที่กดบัตร Move On นี่คือคนหน้าตาดีหมดเลย ดีใจที่ได้เจอ 10% ที่เหลือตรงนั้นนะครับ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เราจะเล่นเพลงสุดท้ายแล้วครับผมเกรงใจแล้วนะครับเพราะฝรั่งซีเรียสเรื่องเวลา ซึ่งก่อนอันนี้มาเล่นก่อนผมมันก็เล่น late บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ไปเล่นเชียงใหม่ขอบคุณเชียงรายนะครับ ขอบคุณจังหวัดเชียงรายเอ้ยเชียงใหม่ มันก็มีผิดพลาดกันได้ มันก็มีผิดพลาดกันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวคุณรอเลยเด็กคนนี้นี่คือเตรียมชนตั๊กบริบูรณ์ ทางเดียวกันเลยทับทางกันเลย ทางแบบลูกเสี้ยว ลูกเสี้ยว ชนได้อันนี้ชนได้ เพราะนั้นนี่คือช่วงท้ายแล้วครับยังไหวอยู่นะ แบตเตอรี่มือถือยังเหลือไหม หยิบมือถือขึ้นมาเลย โอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผมนะครับ ไม่ชูมือถือขึ้นมาแล้วก็เปิดแฟลชให้ผมหนึ่งทีนะครับ นี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมขอแฟลชจากพวกคุณนะครับ I love you too. Where is your name อะ พูดถูกปะวะ You know actually นี่ I am a member of Avenger นะ จริง ซีเรียสเลย really really เลย Which you think I can be a Spider-Man, Iron Man or your man? Thank you so much นะครับ Hope you have a good night นะครับ Tonight นะครับ Hope you have a pleasant time นะครับ with the Miller foreigner next artist นะครับ เป็นฝรั่งปลอมนะครับ โอเค นี่คือเพลงสุดท้ายที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับช่วงเวลาที่เราร้องด้วยกันแล้วนะครับ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าพวกคุณร้องได้มากแค่ไหน แต่ว่า เพลงนี้คือเพลงที่ผมจะร้องกับพวกคุณในช่วงสุดท้ายนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปไปในระหว่างเพลงเลยนะ เพลงนี้ มอบให้กับพวกคุณนะครับ ที่สละเวลาชีวิตอันมีค่าของพวกคุณมาดูคอนเสิร์ต มาดูศิลปินอะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่ไม่เข้าเพลงสุดท้ายตัวเองสักทีนะครับ นี่คือเพลงที่ผมร้องให้กับคนที่ผมรักเท่านั้นนะครับ เข้าได้เลยนะเพื่อนๆ เลทแล้วเดี๋ยวเพื่อนว่า